เล่นยากหรือเปล่า
โอ้ย มีโอกาสที่จะไม่ได้ไก่ครับสำหรับ เอ็ม ไอ ที เอช ยิงกดไว้เลยกูรูเซียมานี่กระชับพื้นที่วัดคมวัดคมนี่ไงกูรูเซี
โอ้โหไอ้คุณเสีย
เฮ้ยเกิน
ย โอ้โห
เกินเบอร์
คมจัดแล้วเป็นเอ็กกู
เอาสอง
เฮ้ย
รูเซีย
เฮ้ยเกินเบอร์เอาสามเลยเหรอถามจริง
เอาไปสองเอ็กกูรูเซียเอาไปสาม
สาม เหลืออะไรธนวัฒน์
โอ้โห
โอ้ Made in Thailand
เอ็มไอ ทีเอ็น โอ้
ยังไงครับผมแง้มไป ผมไม่แน่ใจว่าเช็คหรือเปล่าแล้วมุมข้างบนของบอสเซ
แล้ว
เอา
ผมนี่แล้วโอ้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ยเฮ้ยเฮ้ยลูกซองเฮ้ย
อะไรเอ่ย
เฮ้ย
อะไรวะน่า
ระยะนี้เขา
นึกว่า เอส อาร์เมื่อกี้
ผมขออนุญาตดูของแต่งนะโชคหรือเปล่าวะ
น่าน่าน่าจะใส่นะผมว่า
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โหเข้าหัวไป
อัน
ลูกซอง
อีก
นี้ไง
ปิดสามหมอชาวไทยไลท์ออฟเดอะวีค แล้วติดไฟเพื่อนเฮ้ยสามซอง เฮ้ย
เฮ้ย จุก
สามซองเหรอ สามซองเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแล้ว
โอ้โหไม่ได้
เกือบได้
เรียบร้อย
เอฟ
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 ดับเบิลยู
ดับเบิลยู
ดับเบิลยูอี Sport
อี Sport ไม่แต่ซองดอกแรกเนี่ยคือโอ้
Esport
my god
เวอร์จัด
อุ้ยขึ้นได้หรือเปล่าโอ้แล้วจังหวะนี้กลายเป็นว่าเมจิกขึ้นมาฟรี
ฟรี เอ้ายังไม่ขาดสะสวนรอง
อึ๊บเรียบร้อยธนวัฒน์น็อกไปมือหนึ่งเหมือนกันแบงค์โตนัทน็อกไปโดยเพเดตวันนนท์คอมโบกันไปแล้วเพเดตตกวันตีน้อยไปอีกหนึ่งี
เอาเฮ้ยเอาดๆ
แล้วเป็นใครเก็บไป
เอาดีๆเด้อเมจิกแชมป์นะ
เมจิกแชมป์
แล้วเห็น
เรียบ
โอ้โหลากไป
โอ้เหลืออีกหนึ่ง
เรียบร้อยครับเหลือคนเดียวครับทัปเปอร์ แล้วขึ้นมามุมนี้
วิกฤตใหญ่นง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถามเฉยตรงนี้เหลือสองทีมสามต่อหนึ่ง
สามหนึ่ง
ยากมากแต่อาจจะทำได้เพราะว่ามุมของเขาอยู่ในวงแล้วครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับเอ้าเขาพูดกันมาตั้งนานแล้ว
ตั้งนาน
พูดเหรอ
ไปอยู่ไหนมา
พูดแล้วพูดเหรอ
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ลากหัวหนึ่ง
เรียบร้อยหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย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 วิกฤตใหญ่นง
อย่าซ้ำนะครับผม
เฮ้ยเขาปีนทำไม
เอาซ้ำก่อนเก็บคิว
เฮ้ย
อุ้ยรีเฟก
กระสุน
สิบแปดนัด
กระสุน
น็อกได้ครับน็อกได้น็อกได้
ขวาเปิดเฮ้ย
เรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ร้อย
เมจิก
เมจิก
เมจิกอีสปอร์ต
อีสปอร์ตเอ้ยแล้ว
Esport
โอ้โหกองเชียร์
ไก่นี้ขึ้นที่หนึ่งเลยครับผมแม่ถ้าใครอะเดลี่อารี่เหรอ
ดูเคซี่ฉีกซ้ายมาให้ครับผมแล้วมุมนี้แหม damage ติดไปนิดหน่อยขอมุมนี้แล้วเรียบร้อยทันเดอร์ได้เลยไป
เรียบร้อย
อ๋อผมแล้วลากมามุมนี้ได้มาอีกหนึ่งหรือเปล่ายังโอ้โหเป็นซ้ำนะ
สิบห้าคิว dominating
ใช่ครับอัมรีเกมมิ่ง
แล้วแฟดไปครับผม แฟดอีกหนึ่งลูก
โอ้ยถ้าปิดหมดเป็นสิบเก้านะจะเป็นรองแค่บุรีรัมย์
เฮ
โอ้เดินฉีก
ทีมเดียวแล้วนี่ไงทูเค้
ย
มา
ซี่
เอาแล้วดิ
โอ้ย
เอ จี ปลดล็อกไก่แล้วดิ
สิบเก้าคิวนะถ้าปิดได้ใช่ไหมหรือสิบแปดออกปิดไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยอาร์โมลี่เกมมิ่ง
นี่ไง อาร์มอลี่เกมมิ่งสิบแปดคิวท่านผู้ชมครับผมปลด
มิ่ง
มาจนได้
ล็อกไก่ได้แล้วนะในเกมที่
พับจี Battlegrounds เปิดให้เล่นฟรีแล้วทั้ง พี ซี และคอนโซล